สวัสดีครับ
ดีใจด้วยนะ สวัสดีค่ะ
ซื้อกล่องเดียวค่ะ
กล่องแรกก็ได้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ดีใจมาก จริงหรือเปล่าไม่ฝันเป็นหรือเปล่า
แล้วตอนเปิดอยู่กับใครบ้างคะ
อยู่กับน้องอ้าย
น้องไอ้คือ
น้องไอ้มาหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
น้องไอ้มานี่หน่อย
ไอ้มาเล่าสินาทีชีวิต
นาทีตอนนั้นเป็นยังไงครับพี่อ้าย
ไรหน้าต่าง
ก็คือเรียกว่าไม่ได้แล้ว
โอเคครับ
บอกว่าไหนลองบอกแกะดูที่กล่องนี้
เช็คให้ดีเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เปิดแล้วก็ได้
มันเห็นเลยไหมหรือมันแอบซ่อนอยู่ตรงไหน
ค่ะเห็นเลย
เห็นว่าเป็นบัตรทองเลย
ใช่ค่ะบอกว่าเที่ยวได้แล้วล้าน
เราเป็นยังไงพอได้อันนี้ปุ๊บ
จริงจริงเหรอจริงเหรอ
แล้วตอนนั้นดีใจ
ใจเย็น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 
แล้วมันรู้สึกเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ย1 ล้านบาทมันจริงหรอหรือมันได้วางแผนอะไรต่อไปไหมว่า พอทำแล้วฉันจะอมไว้ในลิ้น ฉันจะเหน็บไว้ในจักรแล้ฉันจะดูแลมันไม่ให้หายหรือต้องทำยังไงต่อคิดแผน
กับเงินก้อนนี้ค่ะ
คนนี้ใช่ไหมคะอันดับแรกให้พ่อแม่ก่อน
น่ารักจังเลย
ที่เหลือก็ไว้เก็บเป็นทุนการศึกษาลูกสองคนค่ะ
แล้วหนูล่ะหนูล่ะแม่ได้1 ล้านบาทหนูอยาก
ไงลูก
รู้สึกไงจ๊ะ
ดีใจ
ดีใจไหมคะ แล้วหนูจะเอาไปทำอะไรของแม่ไปทำอะไรบ้างนิดนึง ป้าป่าเชิญจ้าป้าป่าสวัสดีจ้า
คุณแม่ นี่คุณแม่คุณพ่อเชิญหน่อยค่ะ
ไปยังไงบ้าง ดีใจ
ดีใจ
ใจมากมาก
ทุกคนเรื่องราวเป็นอย่างนี้วันที่ 13วันเกิดคุณพี่ คุณแม่ได้อวยพรว่าขอให้ลูกถูกวันที่1วันที่ 14 แกะกล่องน้ำหอมมาดามฟินโอ้ยขนลุกจริง
หลังจากนี้ก็ขอให้เงิน1 ล้านบาท เอาไปเป็นแบบไปต่อยอดนะคะก็คือแบบไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเครียดแล้วใช่ไหมก็แบบ ให้มีความสุขแล้วก็ให้เขาเรียนได้อย่างที่น้องตั้งใจเลย
หลังจากนี้อาจจะมีโอกาสได้ไปรับลูกที่โรงเรียนบ้างเพราะว่าตอนเย็นทุกวันลูกจะนั่งรถตู้โรงเรียน
อยากทำหน้าที่นั้นเหมือนแบบคนอื่นเขาทำกันบ้างเพราะเราทำไม่ได้เพราะเราต้องทำรับผิดชอบงานเพื่อเอาเงินมาเลี้ยงดูลูกหลาน
ในหนึ่งเทอมเคยไปรับลูก เอาหรือปีนึงก็ได้อะ
เดือนหนึ่งอาจจะสักครั้งเดียว
เหมือนฉัน
น้ำหอมของคุณทรายเปลี่ยนชีวิตพี่จริงๆ
นี่
ดีใจด้วยนะแม่
มากๆที่แบบเชื่อใจไว้ใจนะ เพราะว่าตั้งแต่ทำแคมเปญเนี้ย มันมีหลากหลายอารมณ์นะมีความสุขด้วยซึ้งด้วยสนุกสนานด้วย อีกอันนึงก็คือโดนด่าฉ่ำ
ใช่บางคนก็แบบไม่
ใช่บางคนไม่เชื่อว่าแบบเอ้ยใส่แจกจริงๆใส่ให้จริงๆอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆเลยที่แบบเชื่อใจมาดามฟินนะคะ
น้ำหอมคุณทรายเปลี่ยนชีวิตพี่ได้จริงๆค่ะ โปรทราย41เป็นโปรที่ว่าคุณจะได้จริงคือแจกจริงค่ะ ไม่ใช่ที่ไม่ใช่หน้าม้าแล้วก็คุณไม่ใช่คุณชายยากค่ะ
ใช่เป็นเขย่าด้วย
ครั้งแรกเลยค่ะ
ปกติเราเห็นกันผ่านไลฟ์สดใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็ ตอนนี้ยังเหลืออีก5 ล้าน
5 ล้านครับ
5 คน โปรทราย41เนี่ยอาจจะเป็นของท่านก็ได้ค่ะรีบสั่งมานะคะ
เอ้ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณ